สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Butterfly249 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะที่เรานึกถึงนะคะกำลังส่งพลังงานแบบไหนให้กับเรานะคะ มามี4ตัวเลือกด้วยกันนะคะกองที่1กองที่2กองที่3และกองที่4ค่ะ โอเคค่ะเมื่อเลือกแล้วนะคะไปพบกับคนที่เลือกกองแรกกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกกองแรกเนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยส่งพลังงานแบบไหนให้กับคนที่เลือกกองที่1คะ โอ้สามดาบมาเลย เขาคนนั้นส่งพลังงานแบบไหนให้กับคนที่เลือกกองแรกคะ เขาคนนั้น ส่งพลังงานแบบไหนให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกคะ โอ้ ขอใบสุดท้ายนะคะเขาคนนั้นที่เพื่อนกองแรกถามถึงเนี่ยส่งพลังงานแบบไหนให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกคะ ขอใบเดียวขอใบเดียวนะ ขออีกใบเดียว มองว่าไม่เราก็เขานะคะหรือทั้งสองคนเนี่ยอาจจะ ติด commitment หรือเปล่า commitment เนี่ยเป็นเกี่ยวกับว่า ติดแบบการมีสถานะความสัมพันธ์กับคนอื่นๆอยู่หรือเปล่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่ากำลังคบหากับใครแบบจริงจังอยู่หรือเปล่านะคะ คือจากไพ่เนี่ยเขาส่งพลังงานแบบไหนเขามี passion กับเรานะคะ มันเป็นหนึ่งไม้เนาะแต่ passion ในที่เนี่ยมันเป็นในแบบ passion แบบไฟลุกเลยอะ เป็น passion ที่เป็น passion จริงๆอะเกี่ยวกับเรื่อง18บวกเกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะคะ ค่อนข้างมี passion กับเรามากเลยเราน่าจะแบบว่าเป็นคนที่เขาเนี่ยอยากได้มากๆนะคะต้องการที่จะมีอะไรด้วยนะคะอุ้ย ออกอากาศได้ไหมอะติดเรทไปไหม <laughs> แต่ว่าเขาว่าไม่สามารถทำได้นะคะ ต่อให้เขาจะอยากทำแค่ไหนอะเขาก็ไม่สามารถทำได้นะคะถ้าเราเนี่ยมอบความรู้สึกให้เขาเนี่ยหรือถ้าเราเนี่ยพยายามที่จะแสดงออกอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่รับอะก็คือบอกไว้ก่อนว่าตัวเขาก็เสียใจ ตัวเขาเสียใจนะที่ไม่สามารถรับความรู้สึก ของเราได้ ไม่สามารถที่จะ ตอบรับความรู้สึกของเราได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาติด commitment นะคะเห็นไหม เขาติด commitment เนี่ยมันเป็นสามดาบ เขามี passion กับเราก็จริง พลังงานที่เขาส่งให้คือเขามี passion กับเรามากนะคะ ต้องการเรามากๆเลย แต่เป็นในเรื่องของ 18 บวกนะ ยังไงก็ให้ระวัง แต่เขาไม่สามารถทำได้ค่ะ ตัวเขาก็เศร้า ตัวเขาก็เซ็งนะที่ไม่สามารถทำได้เนาะ โอเค อ่ะ มาดูพลังงานจาก Romance Angel ที่เขาส่งให้เรานะคะ พลังงานแบบไหนที่เขาส่งให้เราอีก พลังงานแบบไหนที่เขาคนนั้นส่งให้คนกองแรก นี่ไง codependency นะคะ เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า Codependency Children นะคะ แล้วก็นี่ไง pay attention to the red flag นะคะ เรามองว่าเนี่ย ตัวเขาเนี่ยอยากที่จะเข้ามาเล่นกับเรานะคะ อยากที่จะเข้ามาพูดคุยสื่อสารหรือทำอะไรที่มันแบบเด็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ต้องระวังอะธงแดงใช่ไหม red flag ธงแดงก็คือว่ามันเหมือนมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่ห้ามเขาไว้นะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ย นี่ไงสัญญาณเตือนก็คือตัวเขามีแฟนแล้ว แม้ว่าตัวเขาจะอยากมาหาเรามากเท่าไหร่เนี่ย แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ไม่ของเราก็ของเขาเนาะ วีนัส วีนัสออกบ่อยเนาะ ตุลพฤษภค่ะ Saturn นะคะ มังกรค่ะ อีกใบหนึ่ง โอ้ย Capricorn ค่ะ มังกรค่ะ มังกร เบาได้ก็เบานะ มังกรนะ เธอจะออกมาคู่อย่างนี้ก็ไม่ได้ป่ะ ไหนดูสิ ขออีกใบหนึ่งค่ะ มันซ้ำเนาะ ขออีกใบหนึ่ง เนปจูนนะคะ พวกราศีชาวธาตุน้ำเนาะ นี่นะ พวกมีนพิจิกนะคะ กรกฎแนวนี้แต่พลังงานพวกมีนกับพิจิกจะมาแรงกว่านะคะ โอเคค่ะ คนกองแรกนะ เสร็จแล้วนะ ก็ไปพบกับคนที่เลือกกองที่2กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับคนที่เลือกนะคะ ใบนี้เนาะ กองที่2เนาะ ไหนดูซิ คนที่คน ได้ไหม คนที่คนกองสองถามถึงเนี่ยเขาส่งพลังงานแบบไหนคนกองสองคะ โอ้โห โอ้โห ว่าสั้น โอ้โหว่าสั้น ไหนดูซิคนที่คนกองสองถามถึงเนี่ยเขาส่งพลังงานแบบไหนให้คนกองสองคะ ไหนดูซิ ทีละใบนะคะ ทีละใบนะคะ คนที่คนกองสองถามถึงเนี่ย ส่งพลังงานแบบไหนให้คนกองสองคะ โอ้ อือหือ The Moon ขึ้นซ้ำกันเลยอะมันเป็นความคิดถึงเนาะ มันเป็นความคิดถึงแบบคิดถึงมาก คิดถึงจังเลย The Moon ไม่เท่าไหร่ หกถ้วยก็มานะคะ เขาคิดถึงเรามากอะทำไมอะ มองว่าไม่ค่อยได้คุยกันเหรอคะ คนกองนี้ มันเป็นความคิดถึงที่มันแบบไหน ตอนแรกไพ่ขึ้นยังไงวะ แป๊บนึงนะคะ มันเป็นความคิดถึงที่แบบเขาอยากบอกอะเขาอยากบอกแล้วนะว่าเขารู้สึกยังไงอะ แต่มันยังบอกไม่ได้อะไม่รู้ทำไมนะ เขาแบบคิดถึงอะ คิดถึง แต่ต้องเก็บไว้อะค่ะ เออ อินไปหน่อยปะ <laughs> อินไปหน่อยไหม คนอ่านไพ่ก็อินไปหน่อยไหม เนาะ คิดถึงเห็นไหม รู้เลยว่าคิดถึงมาก คิดถึง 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 คิดถึงนะคะ แล้วไงอีก อยากมาหา อยากตามอ่ะ คืออยากอยู่ด้วยอ่ะ ลำบากแค่ไหน ยากลำบากแค่ไหน ฉันก็จะตามเธอไปอ่ะ เออ ต่อให้ยากลำบากแค่ไหน ฉันก็จะอยู่กับเธอ ว่าซ่าน คือดีอะไรขนาดนี้ก่อน เวอร์วังอะไรขนาดนี้ก่อน ยากลำบากแค่ไหนก็จะตามหา ยากลำบากแค่ไหนก็จะมาหา ยากลำบากแค่ไหนก็จะมาอยู่ด้วย โอ้ย คนกองนี้คือเกินไปปะ เนี่ย เรามองว่าตัวเขาอะ The Hierophant อันเนี้ยเราขอตีเป็นแบบว่า เขาอยากติดต่อสื่อสารกับเราด้วยนะ แต่อีกพลังงานหนึ่งก็คือตัวเขาเนี่ยแอบขอพรเรื่องเราด้วยนะ ไม่รู้จริงไหมนะคะ ถ้าแบบตัวเขาแบบเป็นสายมูเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเชื่อในเรื่องพวกนี้เหมือนกันเนี่ย เขาอาจจะส่งจิตนะ ตั้งจิตอธิษฐานส่งถึงเธอนะคะ ให้เธอรู้ว่าเราคิดถึงอะไรแบบนี้ โอ้ <sighs> อินไปอีก ไหนดูซิ แล้วเขาส่งพลังงานแบบไหนอีกเนี่ย มองว่าเขาอยากให้ แบบว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขาอ่ะมัน happy เนาะ คือเขาอ่ะอยากเคลียร์พลังงานที่หม่นหมองที่คิดถึงเนี่ย กับเรานะคะ เคลียร์ในที่นี้ก็คือเขาอยากแสดงออก เขาอยากเปิดเผยเห็นไหม The Moon เฮ้ย The Moon ตอนแรกเป็น The Moon แต่เขาอยากเป็น The Sun เห็นไหม หัวท้าย หัวท้าย เป็นไง The Moon จาก The Moon อยากเป็น The Sun แล้วนะคะ ไม่อยากปิดบังความรู้สึกอีกต่อไปแล้วนะ เนี่ย เขาอยากติดต่อสื่อสารขนาดนี้ ก็ติดต่อมาเลยสิคะ ไหนเขาส่งพลังงานแบบไหนให้กับ คนกอง The Moon อีก คนกอง The Moon ถามถึง เนี่ย เอาไว้ตรงไหนนะตอนแรก เอาไว้ตรงนี้ป่ะ ฮันนีมูน เดี๋ยวจะมาหาหรือเปล่า มีแผนจะมาหากันไหม True Love ไปอีกนะคะ เขาส่งพลังงานแบบไหนให้คนกอง The Moon อีกคะ New Love ว่าสั้น New Love New Love ใช่ไหม แถมใต้สำรับยังเป็น Very Soon ด้วยนะ Very Soon ด้วย แสดงว่าใกล้จะมาแล้วนะคะ เรามองว่า ฮันนีมูนเนี่ย ถ้าไม่เป็นการแสดงออกความรู้สึกเนี่ย ไม่ได้เป็นการเปิดเผยเนี่ย อาจจะมีการเดินทางหรือวางแผนที่จะติดต่อหรือมาหากันนะคะ เพราะว่าเขาส่งพลังงานแบบไหนอีก เราเนี่ยเป็นรักครั้งใหม่ของเขานะคะ เป็น New Love เนาะ แล้วก็เป็นรักแท้ค่ะ เป็น True Love ของเขาด้วยเนาะ กองนี้ดีอ่ะ อาจจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะดูดูกันอยู่ ดูดูกันอยู่ก็แบบ แสดงออกมากไม่ได้ไง ยังไม่ได้แม้กระทั่งเป็นคนคุยอ่ะ เอางี้ ถ้าเป็นคนคุยก็มีโอกาสแบบพูดคุยกันแล้วอาจจะแบบมีการเลื่อนสถานะหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่ได้เป็นคนคุยยังไม่มีแบบว่าการพูดคุยกันนะคะ ถ้าแอบชอบกันอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการที่แบบว่าเปิดเผยความรู้สึกแล้วมาเป็นคนคุยเนาะ โอเค ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ไม่ของเราก็ของเขานะคะ จูปิเตอร์ค่ะ ธนู อะไรอีก โอ้ยธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ขอดูใบสุดท้าย เมษนะคะ ไม่ของเราก็ของเขาเนาะ ธาตุไฟมาแรงอะ ธาตุไฟมาแรงมากเลยอะ จริงๆ ใต้สำรับนี่ก็คือเมษเหมือนกันนะ ธาตุไฟมาแรงมาก โอเคค่ะ งั้นเราก็ขอ จบกองที่2ไว้เท่านี้นะคะ ไปฟินกันได้เลยเนาะ เราไปดูกับคนที่เลือกกองที่3กันเลยค่ะ ค่ะ มาพบกับคนที่เลือกใบนี้นะคะ กองที่3เนาะ วางยังไง วางอย่างนี้แล้วกัน โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่า คนที่คนกอง3นึกถึงเนี่ยส่งพลังงานแบบไหนให้คนที่เลือกกอง3คะ โอ้ ขอใบเดียว ขอทีละใบนะ ขอทีละใบนะ อันนี้เป็นคนเก่าๆหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เป็นคนที่เคย move on หรือเปล่า ต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนที่เคยคิดจะ move on แต่ยัง move ไม่ได้หรือเปล่าเอ่ย เนาะ ถามว่าเขาส่งพลังงานแบบไหนให้เรา มันเหมือนกับว่าตัวเขาอะค่ะ แม้จะเดินออกจากความสัมพันธ์มาแล้วเห็นไหม เดินออกมาแล้วนะ เดินออกมาแล้วแหละ แต่ว่าตัวเขาอะยังรู้สึกดีๆกับเราอยู่ ยังชอบเราอยู่นะคะ เป็นคิงถ้วย ยังอยากมอบความรู้สึกดีๆของเขา เนี่ย ความรู้สึกที่มันเต็มถ้วยเนี่ย เป็นน้ำเต็มแก้ว เป็นน้ำเต็มถ้วยเนี่ย ให้เราได้รับรู้นะคะ แต่เขาเนี่ยก็ทำเป็นแบบว่า ฉันมั่นหน้า ฉันหล่อ ฉันเท่ ฉันดูดี อีโก้ฉันเยอะ ฉันไม่แสดงออกหรอก ตอนนี้ฉันก็ ตอนนี้ฉันก็แบบใช้ชีวิตแฮปปี้ดี ไม่มีเธอก็ได้แหละ อะไรแบบนี้ แต่ว่าที่จริงอะค่ะ เขาอยากกลับมาหาเรานะ คือเขายัง move on ยังไม่น่าจะได้หรอก จากไพ่ตอนแรกที่มันขึ้นมานะ มองว่าเขาเนี่ยคิดถึงเรามากเลยนะ เรายังมีแรงดึงดูดกับเขานะคะ เขายังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆเนาะ เป็นพลังงานคนเก่าค่อนข้างสูงนะคะ คนที่เคยเดินออกจากกันไปแล้วแต่ยัง move on จากเราไม่ได้นะคะ ตัวเขาเนี่ย มีแพลนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกลับมานะคะ แต่จะแสดงออกความรู้สึกของเขาเลยไหมเนี่ย ก็ ขึ้นอยู่กับคู่กรณีของเรานะคะ ว่าอีโก้เขาจะ สูงต่ำอะไรยังไง <laughs> ให้อีโก้แบบไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบติดต่อกลับมาอย่างเงี้ย บอกคิดถึงอย่างเงี้ย แต่ถ้าอีโก้เยอะหน่อยก็จะแบบว่าอาจจะ ไม่ได้แสดงออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้จะแสดงออกก็อาจจะใช้เวลาสักพักเลยถึงจะแสดงออกถึงจะบอกนะคะ บางกรณีก็อาจจะคิดถึงแหละ แต่ก็ทักมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าคิดถึงตรงๆอย่างเงี้ยให้รู้ไว้เลยนะว่าเขาคิดถึง โอเค เขาส่งพลังงานแบบไหนคนที่เลือกกองแรกอีกแล้วคนกองแรกนึกถึงseparation เนี่ยมองว่าเอาผิดที่ขอโทษมองว่าเป็นคนที่ห่างกันไปค่อนข้างสูงเนี่ยไพ่8ถ้วยกับ separation เนี่ย มันตรงกันมากเลยนะคะว่าเป็นคนเก่าๆที่เคยห่างกันไปเนาะ ไหนดูซิว่าส่งพลังงานแบบไหนให้เราอีก ตัวเขายังมี passion กับเรานะคะ จริงจริง เห็นด้วยนะคะ ตัวเขาเนี่ยยังแบบมีแรงดึงดูดกับเราอยู่เราเนี่ยยังเป็นคนที่เขารู้สึกว่า ปรารถนาและต้องการอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่ความแบบว่าความรู้สึกแค่ด้านไฟลุกอย่างเดียวนะโอ้มันก็มีความรู้สึกที่เป็นความรักด้วย to love ด้วยนะคะโอเคมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ไม่ของเราก็ของเขานะคะ ธาตุไฟค่ะ โอ้ยไฟเยอะจังเลยอ่ะช่วงเนี้ย <laughs> เมษสิงห์ธนูนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าทุกอันก็เมษสิงห์ธนูเมษสิงห์ธนูนะคะเพื่อนๆไหนลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะไม่ของเราก็ของเขาเนาะ ธาตุดินก็มา เมษสิงห์ธนูพฤษภกันมังกรนะคะขอดูใบสุดท้ายค่ะ ขอดูใบสุดท้ายค่ะ <laughs> ธาตุลม ธาตุลมค่ะเป็นธาตุเลยนะเป็นธาตุเลยจริงๆเมถุนตุลกุมคือมาเป็นธาตุเลยไม่ได้ออกมาแบบยิบย่อยยิบย่อยนะเป็นธาตุเลยโอเคค่ะไปพบกับคนที่เลือกกองสุดท้ายกันเลยค่ะกองที่4ค่ะ พบกับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะกองสุดท้ายใบสุดท้ายของเรานะคะเอาไว้ยังไงดีวะ เอาอย่างนี้ได้ไหมโอเค คนที่เรานึกถึงหรือถามถึงเนี่ยส่งพลังงานแบบไหนให้กับเราอยู่เอ่ย คนที่คนกองท้ายนึกถึงเนี่ยส่งพลังงานแบบไหนคนกองสุดท้ายคะ ยังมีความห่วงความห่วงหึงหวง ขอเปิดทีเดียวนะขอเปิดทีเดียวเดี๋ยวมาพูด โอ้ ต้องบอกว่าคนนี้อาจจะเคยอยู่ในชีวิตของเรา หมายถึงว่าจะพูดยังไงอะ เคยคุยกันหรือเปล่าถามว่าตอนนี้ยังอยู่ในชีวิตไหมมันเหมือนห่างๆไปแล้วอะ แต่อาจจะยังมีโซเชียลมีเดียหรืออาจจะมีช่องทางอะไรที่มันสามารถสอดส่องดูชะโงกชะเง้ออย่างเงี้ย <laughs> คือยังสามารถรับรู้ข่าวสารของเราได้เนาะเขาส่งพลังงานแบบไหน ภายนอกเนี่ยเขาอาจจะ Keep cool นะคะ ฉันเป็น The Emperor ฉันไม่สนใจอะไร ฉันมีทุกอย่าง งานฉันก็ดี เงินฉันก็เยอะ ฉันไม่สนใจเธอหรอก ฉันอยู่กับตัวเองได้ ฉัน keep cool นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาส่องเรานะคะ ภายนอกที่เราเห็นเบื้องหน้าที่เราเห็นเนี่ย เขาอาจจะเป็นแบบ The Emperor ใช่ไหม อีโก้สูง cool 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 guy นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พออีกมุมหนึ่งของเขาเนี่ย เขาเป็น The Hermit นะ เขาแบบว่ายังไงอะ เขายังห่วงเราเนี่ย ยังห่วง ยังห่วง ยังแอบส่องแอบมอง เห็นไหม สี่เหรียญก็มา ยังแบบว่าอยาก balance เรานะคะ ไว้ในชีวิตของเขาเนาะ ถ้าเขาไม่แสดงออกอะไรอะ เขาก็ยังวนเวียนในชีวิตให้เราเห็นอะ ถ้าเขาส่องอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะส่องแบบให้เราเห็นด้วยว่าเขาส่องอะ คือทำให้เรารู้ว่าตัวเขาเนี่ย ยังดูเราอยู่นะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันเลยเนี่ย อาจจะห่างๆกันไปเนี่ย แต่ว่าตัวเขาก็พยายามวนกลับไปกลับมาในชีวิตเรานะคะ พยายามรักษาเรา ให้ยังอยู่ในชีวิตอยู่นะคะ พลังงานที่เขาส่งให้ก็คือ ยังหึงหวง ยังคอยแอบส่องแอบมองเรานะคะ ยังรักษาเราไว้ในชีวิตเนาะ โอเค เขาส่งพลังงานแบบไหนให้คนกองนี้อีกคะ ไหนขอดูซิ Make the effort เดี๋ยวขอขยาย อ๋อ deception attraction โอ้ เรามองว่าตัวเขามีแรงดึงดูดกับเรานะคะ ตัวเราเนี่ยยังมีเสน่ห์ต่อเขาเนาะ ตัวเขายังอยากพยายามในความสัมพันธ์ แต่ว่า ภายนอกที่เขาแสดงออกอะ อาจจะไม่ใช่แบบนั้น เขาอาจจะดู ไม่ได้สนใจเรา มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย มากเท่าที่ควร เราอาจจะดูไม่ออกเลยว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาใส่หน้ากากเข้าหา เขาแสดงออกแบบว่าเขาไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกเนาะ นั่นแหละ ไหนขอดูซิ มาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ไม่ของเราก็ของเขาเนาะ โอ้ย จะว่าไปมังกรก็ออกมาเยอะนะ เพื่อนๆสังเกตไหม มังกร ธาตุไฟอย่างเงี้ย ไหนดูซิ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ไม่ของเราก็ของเขานะคะ จูปิเตอร์ค่ะ ธาตุไฟต้องมานะคะ <laughs> ราศีเมษค่ะธาตุไฟมาจริงๆนะคะ ช่วงนี้ธาตุไฟแรงนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เขาส่งพลังงานแบบไหนให้กับเรานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่คอยติดตามและรับชมนะคะ คลิปวันนี้ก็จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ